สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำคิ้วลายเส้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาวาดทรงคิ้วกันก่อน หลังจากที่เราตีตารางได้แล้วนะคะ วาดทรงคิ้วก่อน ลงมา 0.9 นะคะ ไปด้านข้าง 3.5 แล้วก็ความยาวคิ้วมันจะ 5.5 เนาะ หลังจากที่เราได้ 3.5 ตรงนี้เราขึ้นข้างบนอีก 0.7 นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ถูกต้องไหม 1 2 โอเค ก็จะได้ทรงคิ้ว เดี๋ยวก่อน มาด้านนี้ 3.5 0.7 นะคะ แล้วลงมาด้านนี้ หัวคิ้วนะคะ ลงมา 0.9 โอเค เราก็จะมาวาดคิ้วกันนะคะ วิธีวาดคิ้วนะคะ คิ้วเส้นที่1นะ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะคะ อาจจะเลยขึ้นไปนิดนึงก็ได้ ต่อไปคิ้วเส้นที่2 จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้เนี่ย เป็นเหมือนแบบภูเขาต่ำๆ ให้มันมีความโค้งนะ โอเค คิ้วเส้นที่3นะคะ จากตรงนี้ไปก็ได้หรือตรงนี้ลงมาก็ได้ คิ้วเส้นที่3มันก็จะเป็นจุดนี้ไปถึงที่เราจุดไว้ตอนแรก โอเค โอเค ข้างนี้บ้างนะคะ คิ้วเส้นที่1เห็นไหมเอ่ย คิ้วเส้นที่2นะคะ คิ้วเส้นที่3คิ้วเส้นที่4โอเค เราได้ทรงคิ้วแล้วนะ เดี๋ยวข้างนี้มันดูเล็กๆจัง ลบออกไหม โอเคพอเห็นเนาะจ้ะ โอเค เวลา อันดับแรกเลยนะคะในการทำคิ้วลายเส้น เราต้อง ตัดมุมตรงนี้ก่อน ขยับนิดนึงโอเค ตัดมุมตรงนี้ออกก่อน นะเพราะว่าเราไม่อยากให้หัวมันดูแบบ กดจิกลงไปนะคะตัดมุมตรงนี้คือเราไม่ทำนะตรงนี้โอเคเสร็จปุ๊บนะคะเส้นนี้ไม่เกี่ยวนะ เสร็จปุ๊บอันดับต่อไปก็คือการกำหนดแนวขนคิ้วนะคะกำหนดแนวขนคิ้วก็ จุดที่มันเปลี่ยนลงเราจะเปลี่ยนตรงไหน สมมุติว่าจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้เนาะ จุดไว้ นี่คือแนวขนคิ้วของเรา จากนั้นค่ะเราก็ วาดเส้นหลักไว้ แล้วเดี๋ยวเรา มาแทรก วาดเส้นหลัก แล้วเดี๋ยวเส้นแทรกเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาแทรกนะ เวลามาถึงตรงนี้อย่าลืมนะคะให้รูดลงมากับเส้นมันด้วยนิดนึง เส้นสุดท้ายอย่าลืมชิดขอบเลยนะคะ ต่อมาจุดที่เปลี่ยนเป็นลงนะคะก็ เหมือนกัน ลง ตรงที่เปลี่ยนเป็นลงเนี่ยตรงที่มันเป็นเส้นลงอะค่ะแล้วแต่เรานะเราจะใส่เส้นแทรกไป แบบว่า ทำแทรกไปด้วยเลยหรือว่าค่อยกลับมาแทรกทีหลังก็ได้เนาะ ทีนี้เตรียมเข็มก่อน เวลาใช้เข็มนะคะมันจะมีที่ให้เปิดตรงนี้เราก็ฉีกมา พอฉีกมาเสร็จปุ๊บ หนีบไว้ นะ แล้วก็เสียบเข้าไป ช่องนี้ ปรับเข็มให้เอ็นเล็กน้อยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็บีบตรงหัวนี้ไว้นะคะบีบตรงนี้ไว้ บีบไว้แล้วหมุนตรงด้าม ด้านบนเราไม่ได้หมุนนะด้านบนเนี่ยเราหนีบไว้แน่นเลย แต่เราหมุนตรงด้ามโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ อันนี้จะเป็นลายเส้นแบบคลาสสิกนะคะ สำหรับแบบเพิ่งเริ่มฝึกนะคะ เพิ่งเริ่มฝึกเนี่ยควรจะฝึกลายนี้เพราะอะไรเพราะว่าทำให้เราเนี่ย ได้รู้จักเรื่องช่องไฟนะคะเป็นการฝึกช่องไฟฝึกความนิ่งของเส้นเวลาที่เราไปลายที่มันยากขึ้นเนี่ยมันจะได้ ทำได้สวยขึ้นนะคะ วิธีทำวิธีจับนะคะ ข้างนี้ จับสำลี นี่2นิ้วนี้สำลี 3นิ้วนี้กลางผิวนะคะ3นิ้วนี้กลางผิวเดี๋ยวขยับนิดนึงโอเค3นิ้วนี้กลางผิวนิ้วก้อยออกมา เหมือนกับเราทำคิ้วสไลด์เลยค่ะนิ้วก้อยออกมาแล้วก็ ด้ามถือด้ามนะคะ ปากกาจะต้องเอ็นแบบนี้นะ มีดใบมีดใบเข็มจะต้องเอ็นแบบนี้ ทีนี้เวลาทำนะคะเราจะตั้งตัวปากกาเนี่ยต้อง90องศา90องศาคือแบบนี้ไม่ใช่ เอียงไม่ใช่ลูดเอียงแบบนี้ แต่คือมันต้องตั้งตรงแบบนี้นะคะแต่ตัวเข็มเนี่ยมันจะเอียงแบบนี้ก็ปกตินะคะ แต่เราต้องให้เส้นมันตรงแบบนี้ นะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลองปรับอีกนิดนึงนะคะ โอเคนะวิธีทำนะคะเดี๋ยวลองดูไปพร้อมกัน แล้วก็เวลาที่เราอยากจะเข้าโค้งตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยเข้าโค้งนิ้วโป้งนะลองดูนะรูดแบบนี้ รูดให้ช่วยเข้าโค้งนิ้วชี้เนี่ยแทบไม่ได้ใช้อะไรนะนิ้วชี้เนี่ยเป็นตัวประคองเฉยๆนะคะประคองให้เข็มมันไม่ดิ้นเนาะให้ด้ามมันไม่ดิ้น นิ้ววางไปตรงนิ้วกลางตรงนี้นะวางไปตรงนิ้วกลางเห็นไหมคะ แล้วนิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวรูดให้เข้าโค้งนิ้วโป้งรูดให้เข้าโค้งนะนิ้วชี้ประคองเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวกันนะเห็นไหมเอ่ย โอเคพอเห็นอยู่นะคะ เวลากดนะคะ เบามากๆแล้วเวลา จิ้มสีนะคะจิ้มแค่นิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะถ้าเราเยอะเนี่ยสีมันจะนอง ตอนนี้เราจะทำเส้นหลักก่อนนะเดี๋ยวค่อยแทรก ค่อยๆทำช้าๆให้เคยชินนะคะ ทำช้าๆเพื่อความสวยของเส้นเดี๋ยวถ้า เราเก่งขึ้นนะคะเราชำนาญขึ้นเนี่ยความไวมันมาเองเนาะ นี่ถ้าเส้นมันแบบดู เส้นที่เราวาดมันดูอ้วนไปนะแล้วก็พอเรา สักจริงๆอะเส้นมันเล็กใช่ไหมเราสามารถขยับได้นะคะ ลองดูการหมุนนิ้วนะเนี่ยลองดูนิ้วนี้ด้วย เวลาเข้าโค้งเนี่ยดูการหมุนนิ้วด้วย สามารถขยับ ปรับมุมได้นะแต่ถ้าเวลาเราสักคนจริงเราก็จะขยับเก้าอี้แต่อันนี้เราก็ ขยับหนังได้เนาะ ทีนี้ได้ส่วนหัวแล้ว เดี๋ยวเราแทรกหัวกันสักหน่อยดีกว่านะคะ แทรกหัวกันก่อน เสริมเส้นเข้าไปในช่องว่างนะคะ ไม่ให้มันชิดติดลงไปข้างล่างนะ อยากให้มันมีความสับหว่างของเส้นเพื่อความดูมีมิตินะคะ ช้าๆ ช่องไฟนะคะสำคัญมากที่สุด ให้มัน โค้งไปด้วยกันแต่ว่า ไม่ให้ตรงนี้กว้างตรงนี้แคบนะ ให้มัน smooth ไปด้วยกันช่องไฟเท่าๆกันนะคะ ตัวเนี้ยลูดลงไปได้เลย พอเราลากขึ้นมาถึงเส้นแนวขนคิ้วนะ เราลูดแนบต่อมาให้มัน กลายเป็นเส้นเดียวกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ ลูดแนบต่อมาเลยนะคะ ทีนี้ได้ส่วนหัวแล้ว อย่าเพิ่งเช็ดนะ เราต่อมาช่วงตัวนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวขยับ โอเค อันนี้ จะลาก ต่อกันมาเลยนะคะ จะไม่กลับมาแทรกทีหลังแล้ว น้ำหนักเนี่ยเบานะ เบาแบบ ถ้าให้เทียบแบบ เหมือนเวลาเราใช้คัตเตอร์กรีดกระดาษนี่คือเบากว่านั้นอีกนะคะ ลายเส้นคลาสสิกเนี่ยจะเป็นการแบบเป็นเส้นพื้นฐาน นะคะ ที่ เรานักเรียนที่จะมาเป็นช่างสักคิ้วทุกคนเนี่ย ควรจะทำได้นะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานในการ ฝึก ให้1เส้นพริ้ว 2ช่องไฟเรานะคะ ฝึกสายตาฝึกข้อมือ เพื่อที่เตรียมพร้อมจะไปลายเส้นที่มัน advance ขึ้นนะคะ เวลาทำนะคะ ทรง เขาเรียกว่าเวลาเส้นเราอะค่ะ ต้องทำให้ชิดข้างบน ชิดข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดตรงไหน เราทำไม่ชิดเนี่ย มันจะกลายเป็นคิ้วแหว่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ดดูกันนะคะ นี่ค่ะ ความเป็นระเบียบของเส้นก็ควรจะให้ได้แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ด้านหน้ายังมีแบบเบาๆไปบ้างนิดนึงเหมือนกันนะ แล้วเวลาอันนี้เขาเรียกว่ารอบที่1 สมมติว่าทำคิ้วจริงนะ เขาเรียกว่าเนี่ยรอบที่1 แล้วเวลารอบที่2สมมติว่าถ้าทำคนจริงต่อไปเราทำยังไง ข้างนี้เสร็จแล้วเราไปทา เราทายาชาข้างนี้ค่ะ แล้วก็ไปทำข้างนี้ เสร็จแล้วพอทำข้างนี้เสร็จทายาชากลับมาทำข้างนี้ พอกลับมาทำข้างนี้เนี่ย เราต้องมาซ้ำเส้นเดิมทุกเส้นตรงนี้อีกทีนะคะ โอเค เดี๋ยวทำข้างนี้ให้ดูอีกทีเนาะ ทำอีกข้างนึงนะคะ อันดับแรก กำหนดแนวขนคิ้ว กำหนดแนวขนคิ้วก่อน นี่กำหนดแค่นี้นะคะ ร่างหัวคิ้ว เวลาเราทำคนจริงนะคะ เราควรจะ เอาดินสอเขียนคิ้วนี่แหละ ร่างเส้นไว้ ร่างไว้ทั้งสองข้างเลย เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเช็คดูว่าให้องศาของสองข้างเนี่ย มัน balance กันหรือยังนะคะ โอเค มา ด้านนี้บ้าง ช่วงตรงปลายแบบนี้นะคะ ให้เราบิดข้อมือด้วยนะคะบิดไม่ใช่ข้อมือนะ ข้อมือเนี่ยอยู่ที่เดิม ข้อมือนี้นะ เดี๋ยวขยับให้ดูให้เห็นข้อมือ เดี๋ยวอันนี้จะทำให้เห็นข้อมือ ข้อมือเนี่ยมันไม่ได้โยก ไม่ได้เลื่อนเลยนะคะ ข้อมือเนี่ยอยู่เหมือนเดิม ไปแต่นิ้วเลยนะ เดี๋ยวให้ดูข้อมือ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวให้ดูข้อมือนะคะ ข้อมืออยู่เหมือนเดิมเลย ไปแต่นิ้วนะคะ เห็นข้อมือเนาะ ข้อมืออยู่เหมือนเดิมไปแต่นิ้วนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูลายเส้นกันต่อ เวลาทำเราก็ขยับมุมเพื่อให้เราถนัดนะคะ ต่อไปแทรกหัวคิ้วนะคะ เส้นแทรก ปึ๊บ สีจุ่มนิดเดียวเลยนะคะ แตะตัวแค่แบบปลายๆนิดหน่อยนะคะ ถ้าเราแตะเยอะนะ มันจะทำให้สี อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวดูนะ แล้วเวลาเราลากเห็นไหม เส้นมันใหญ่ พอเส้นมันใหญ่เนี่ย เราจะเห็นช่องไฟไม่ถนัดละ ดังนั้นเราใช้นิดเดียวนะคะ ใช้แตะปลายเข็มนิดหน่อย พอถึงเส้นนี้เนี่ยเราจะรวบลงมา รวบลงมานะคะ ให้เส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันมีความโค้งนิดๆนะคะ ไม่ให้ตรงไปเลยซะทีเดียวนะ มันอาจจะคล้ายๆตรงอะแต่มันจะมีความโค้งนิดๆ อาจจะต่างจากข้างนู้นไปบ้างนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวลองเช็ดดูนะคะ อันนี้เนี่ย คิ้วนี้เนี่ยปรับน้ำหนักมือมาจากอันนี้ เมื่อกี้เนี่ยดูแล้วน้ำหนักมือ เอ๊ะ ตรงหัวเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะ ทีนี้พอเรามาทำอันนี้เห็นไหมคะ ก็มีการปรับปรุงนะ อะไรที่เราดูแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นปัญหาค่ะ เราก็ปรับหน่อยนะคะ เวลาเราทำแล้วเนี่ย ถ้าเราทำแล้วไม่สวย เราพิจารณาดูแล้วว่า เอ้ย เราอะมีปัญหาตรงนี้ ดูชั้นนี้ไม่ค่อยสวยนะ เอ๊ะ น้ำหนักมือตรงนี้ ยังไม่ค่อยเสมอ เราทำอันต่อไปอะค่ะ เราพยายามปรับปรุงตัวจากอันเดิมนะคะ ไม่ใช่สักแต่ว่า ทำไปให้มันเต็มหน้า เราทำเสร็จปุ๊บมาหนึ่งอัน เรามาคิดก่อนว่า เฮ้ย เรามีปัญหาตรงไหน เวลาที่เราทำอันต่อไปอะค่ะ เราคิดเลยว่า ฉันเนี่ยชอบมีปัญหาตรงนี้นะ ฉันต้องทำตรงเนี้ยด้วยสมาธิที่มีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โอเค คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ อันนี้เป็น เส้นลายเส้นพื้นฐาน เส้นมาตรฐานนะคะ หรือว่าเส้น3มิติ เส้นคลาสสิกนะคะ ฝึกลายนี้ให้ได้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปลายที่ยากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นพื้นฐานเลยนะคะ ทำให้เราได้ ฝึกช่องไฟนะคะ ฝึกช่องไฟแล้วก็ฝึกความนิ่งของเส้นด้วยนะคะ